มิติใหม่ร้านทอง ให้ระบบช่วยคุณเฝ้าร้าน Gold Gateway ระบบบริหารจัดการร้านทอง ครบวงจรแบบ End to End มิติใหม่ ไม่เสียเงินลงทุนด้านซอฟต์แวร์ ไม่ต้องติดตั้ง เพียงแค่ login ก็เข้าใช้งานได้เลยบนระบบ cloud ระดับโลก จัดเต็มทุกฟีเจอร์ โดยเฉพาะขายฝากที่จัดเต็มไม่เหมือนใคร ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมาก เพียงแค่เลือกสินค้า กดรับชำระเงินก็ได้ใบเสร็จที่ถูกต้องให้ลูกค้าแล้ว โดดเด่นโดยฟีเจอร์เน้นการควบคุม แยกรายการค่ากำเหน็จจากเนื้อทอง ดึงราคาให้อัตโนมัติ ตั้งโปรโมชั่นเฉพาะค่ากำเหน็จได้หลายรูปแบบ ควบคุมการให้ส่วนลดหลายระดับ ระบบส่งของอัตโนมัติที่มือถือคุณเฉพาะรายการซื้อขายเกินเพดาน ไลน์แจ้งเตือนทุกการเปลี่ยนแปลงราคาทองสมาคม ยืนยันหรือเปลี่ยนราคาทองหน้าร้านผ่านมือถือ ตรวจสอบและจัดการด้านภาษีได้ง่ายๆ รองรับการขายออนไลน์ช้อปปี้ลาซาด้า ดึงราคาทองตามวันและเวลาที่ต้องการเพื่อเปิดบิลย้อนหลัง ควบคุมการรับซื้อโดยการ์ดตรวจสอบและเลขสินค้าอัตโนมัติ ลูกค้าเซ็นด้วยลายเซ็นดิจิทัลในใบรับซื้อของเก่า ป้องกันจดไม่ตรง ส่งรายงานซื้อขายที่ผิดปกติให้คุณอัตโนมัติทุกสิ้นวัน บริหารการขายเพิ่มกำไร ด้วยระบบแนะนำสินค้าอัจฉริยะ แบบไหนขายดี เส้นไหนขายปัง แนะนำรายการยอดสั่งซื้อ ระบบจัดการสต็อก real time รูปแบบใหม่ จับทุกความเคลื่อนไหว ระบบบริหารสาขาทั้งแบบแยกและรวม ช่วยลดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเฝ้าหน้าร้าน คุมทุกอย่างได้ real time ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ต อยากรู้ว่าระบบช่วยคุณเฝ้าร้านได้อย่างไร พร้อมแล้ว Live Demo เฉพาะเพื่อร้านคุณ Gold Gateway เทคโนโลยีพาร์ทเนอร์ของคุณ พบกับโซลูชันอื่น ๆ อีกมากมาย ที่ให้คุณเพิ่มกำไร แบบไม่ต้องลงทุนเพิ่ม รับชม demo ติดต่อเลย